พอปกติแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันจะเห็นได้ชัดเวลายิ้ม ยิ้มก็จะเห็นตรงแบบร่องแก้ม
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อณัชชานะคะ มาจากกรุงเทพ วันนี้มาทำถุงใต้ตาแล้วก็ยกแก้มนิดหน่อยค่ะ รู้จักจากเพื่อนแนะนำมาอีกทีค่ะ เคยศัลยกรรมที่นี่เกือบทั้งตัวค่ะ ตาบนแก้จมูก ยกกระชับหน้าอก เสริมหน้าอก ตัดหนังหน้าท้อง ตัดใต้ท้องแขนนะคะ พอดีว่าเห็นรีวิวในเพจแล้วก็ในทีวีของคลินิก พอเห็นแล้วเขาทำแล้วมัน รู้สึกโอเคมันดี เราน่าจะทำบ้าง เขาทำแล้วสวย เพราะอีกอย่างของพี่ก็มี ถุงใต้ตา ไว้วางใจในเรื่องของความสะอาด แล้วก็ความปลอดภัย เพราะว่าทำทุกครั้งจะไม่ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นก่อนทำหรือหลังทำหรือว่าช่วงรักษาก็จะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แล้วก็คุณหมอก็ค่อนข้างที่จะดูแลดีเป็นพิเศษ ทีมงานก็ให้บริการดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัชชานะคะ ทำใต้ตาค่ะ ทำมา ห้า เดือนแล้วค่ะ ก็เปลี่ยนแปลงได้ดีค่ะ คือปกติแล้วก็คือจะมีถุงน้ำใต้ตา แล้วก็ มีเวลายิ้มแล้วก็จะมีตีนกานะคะ เราก็จะมีในเรื่องของ ร่องตรง ร่องตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว รู้สึกว่าทำไปแล้วก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ใครก็เห็นก็ทักว่าเปลี่ยนไปขึ้นมากค่ะ พอใจมากค่ะ ก็จะเห็นความแตกต่างเลย เพราะปกติแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันจะเห็นได้ชัดเวลายิ้ม ยิ้มก็จะเห็นตรงแบบร่องแก้ม แล้วก็เห็นตีนกา พอทำแล้วก็จะพอใจอะค่ะ ทำอย่างนี้ก็พอใจมากค่ะ คุณหมอก็เป็นกันเองใจดีค่ะ ทีมงานก็ใจดีค่ะ ดูแลไม่ยากค่ะ แล้วเพราะว่าของคุณหมอบอกเลยว่ามืออาชีพนะคะ เพราะว่าปกติแล้วไปทำที่อื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเขาไม่ให้โดนน้ำ แต่ที่นี่ หลังจากทำอีกวันโดนน้ำได้เลย ก็ แปลกตรงนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะทำหรือใครที่อยากจะสวย บอกเลยว่าตรงนี้มาทำได้เลยไม่ต้องกลัวนะคะ เป็นกันเองมาก ก็ราคาบอกเลยแล้วว่าราคาเนี่ยสมสมน้ำสมเนื้อค่ะ คือสวยจริงแล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ